CPRAM ขอนแก่น ผนึกกำลังกับกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และภาคีเครือข่าย ชูยุทธศาสตร์ Food 3S ผลักดันประเทศไทย เป็นศูนย์กลางอาหารของเอเชีย คุณอภาพร พรหมเชยธีระ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัท CPRAM จำกัด ให้การต้อนรับคุณพันเทพ เสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคุณธงชัย เมืองสน อุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และผู้ประกอบการสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสเยี่ยมชมนวัตกรรมกระบวนการผลิตอาหารพร้อมรับประทาน และเบเกอรี่ที่ทันสมัยแห่งหนึ่งของโลก พร้อมจัดงานสัมมนา เจาะลึกยุทธศาสตร์ Food 3S ดันประเทศไทย เป็นศูนย์กลางอาหารของเอเชีย เพื่อยกระดับผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ได้เข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืน ด้วยนโยบาย Food 3S ประกอบไปด้วยความปลอดภัยทางอาหาร Food Safety ความมั่นคงทางอาหาร Food Security และความยั่งยืนทางอาหาร Food Sustainability ตลอดห่วงโซ่อุปทาน ในการนี้ ดร.เจริญแก้วสุขใส ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ให้เกียรติร่วมงานในครั้งนี้ ณ บริษัท CPRAM จำกัดขอนแก่น CPRAM มุ่งมั่นในการส่งมอบอาหาร ด้วยนวัตกรรมกระบวนการผลิตระบบปิด สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ปลอดภัย มั่นใจ ทุกขั้นตอน ให้ความสำคัญสูงสุดในการควบคุมคุณภาพ ประกันคุณภาพ และความปลอดภัยทางอาหาร ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานขององค์กร ตามแนวทาง Food 3S ขององค์กร เพื่อส่งมอบอาหารที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภค อาหารปลอดภัยเพื่อโลกสดใส